ช็อตไฟฟ้า โดนโดนโดน ช็อตอีกหนึ่งทีช็อตไฟฟ้า กระโดดไม่ได้ยังไงล่ะ
Monster Kill.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในด่านหลุมหายใจไม่ออกกับตัว The Doctor นั่นเองครับผม เราจะมาช็อตผู้รอดชีวิตทุกคนที่อยู่ใน map นี้ให้หมดเลย มีกันเท่าไหร่ก็ออกมาให้หมดเลยเป็นตัวฆาตกรที่ผมชอบเล่นนะครับช่วงแรกๆเลยนะเพราะว่าผมซื้อตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนั่นเองครับผมมันเป็นตัวที่หาคนง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์นี่นะครับเปิด ulti นะฮะ มันจะช็อตเป็นวงกลมแล้วก็หาตำแหน่งเซอร์ให้เราแบบง่ายๆเลยไงแล้วโดนไปแล้วหนึ่งทีอีกคนนึงล่ะ เอ้าหาย <laughs> หาไม่เจอ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนแล้วก็ไปได้อีกคนนั้น ตาม step ครับไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นฮะเกมนี้ ตุ้มเรียบร้อยครับผมโทเทมไฟผม แต่ว่ามันเป็นโทเทมที่ดินผีสิงของน้องรินยังไงเล่า พวกเจ้าปอดกำบังกันอยู่ เอาเดินติดด้วยหนึ่ง step เพื่อเป็นการต่อให้เซอร์ไปก่อนเฮ้ยช็อตไฟฟ้า โดนโดนโดน ช็อตอีกหนึ่งทีช็อตไฟฟ้า กระโดดไม่ได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับผมข้อดีของตัว The Doctor นะครับคือว่าถ้าเราช็อตถูกจังหวะนะเขาจะพับแผ่นไม้ไม่ได้กระโดดหน้าต่างไม่ได้และก็ช่วยเพื่อนไม่ได้ด้วยนะครับปุ๊บ ไม่ทันเฉยเลย มานี่ดิ โดนไหมโดนเรียบร้อย มันจะหมดแล้วที่ดินจะหมดแล้วมาขอฟาดทีหนึ่งได้ไหมเล่าแบบนี้แหละฟบ เรียบร้อย เอ้าคอเด็ดฟุบ คอเด็ดเข้ามาช่วยคอเด็ดนั่นเอง มา นี่มันแก๊งคอเด็ดนี่หว่า ไปแล้วฮะ เอากระทืบเครื่องแรงมาด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้กระทืบเลยว่ะ มา อุ้ยช่วยกันแล้ว ไม่เป็นไรเอ้าเอาไป VIP เอาลงห้องวีเฉยๆฮะให้เขามาช่วยกันแบบยากๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผม ไม่เฝ้าหรอกนะทุกวันนี้ผมไม่เฝ้าแล้วครับปุ๊บ อุ้ยไม่มีคนแถวนี้เลยนู่นร่างปลอม ร่างปลอมชี้ตำแหน่งไปตรงโน้นนะฮะ ไอคนที่ติด ไฟฟ้าขั้น2ก็จะแสดงร่างปลอมนะครับให้เรารู้ตำแหน่งนะ ส่วนติดขั้น3มันก็จะกรีดร้องด้วยนั่นเองนะครับ ผมเอา add-on แดงมาด้วยนะครับคืออะไรว่าความสามารถมัน ค่อนข้างที่จะยาวนะฮะอธิบายไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงอะ แต่ว่ามันจะมีไฟแดงติดหลังเซอร์นะที่ผมจำได้นะ ปึ๊บ นี่ไงอยู่ข้างในฟาบ นึกว่าไม่มีใครซะแล้วโอ้ยมีคนนึงอยู่หน้าต่างนะครับ น่าจะเป็นไอ้ตัวเดอะไวท์ เรียบร้อยไม่ยอมหนีไง เอ้าเรียบร้อยไง ชุด จุติด้วยนะชุดเขาอะจุติ3แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยคอเด็ดจุติ3ว่ะ มา ตากแห้งไปก่อนฟาบเรียบร้อย นู่นไปถึงนู่นแล้ว ร่างปลอมมันชี้ตำแหน่งอยู่นะ ช่วยกันหรือยัง ปึ๊บ ช่วย เอ้านึกว่าจะช่วยทางนั้นช่วยทางนี้เฉยเลย ผมว่ามันมีคนเนียนผมอยู่คนหนึ่งนะทางนั้นก็ช่วยกันเรียบร้อยช็อตไปก่อนดิ โดนคนหนึ่งไม่รู้โดนใคร โดนคนเก่า <laughs> โดนคนเดิม ดีๆนี่เองเอ้า เดี๋ยว เอาเราต้องวิ่งหนีกันไม่ใช่หรือ <laughs> ไม่เล่นละ คนนี้ยอมละมอบละไม่เล่นละ บอกว่าเจอ The Doctor แล้วไม่ไหวปวดหัว <laughs> เวลาผมเจอ The Doctor ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่อะไรไม่รู้วุ่นวายมากนะครับ ไม่ว่าปุ่ม skill check ก็กลับหัวกลับหางอะไรไม่รู้วุ่นวายมากตัวเนี้ย มีคนมาปั่นนะแต่ว่า ไม่เจอตัว เห็นร่างปลอมมันชี้ตำแหน่งอยู่โซนทางนั้นอ่ะผมยังไม่อยากไปเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาเรียบร้อยฮะคอเด็ดปล่อยตายครับช็อตไปก่อนดิ จะเป็นดาวไว้แหละเพราะว่ามันติดไฟแดงติดตูดแล้วไฟแดงติดตูดมาแล้ว ติดขั้น3แล้วใช่ไหม ติดขั้น3แล้วครับกรีดร้องแล้ว ต่อให้ล้มอยู่มันก็ร้องนะถ้าติดขั้น3อ่ะ ช็อตไปอีกมันเหมือนมีเราจี้ตูดอยู่ตลอดเวลาฮะ ปุ๊บ มันเป็นการฝากไฟแดงไว้ที่ตูดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แค่ไฟแดงนะเสียงหัวใจด้วยนะครับ เอาโดดกลับมาทำไมแล้วเปิดอติใส่เลย <laughs> มาช็อตไปก่อนดิ เอาโดดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มันโดดกลับไม่ได้มันโดนช็อตอยู่มีคนร้องมีคนร้อง เจ้าต้องแก้ก่อนนะแก้ขั้น3ให้เป็นขั้น2ก่อน มาไม่งั้นเจ้าจะร้องอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเจอของเด็ด เอ้าจี้ตูดแล้วนะไฟแดงอ่ะเดี๋ยวก่อนคือมันง้างแล้วอ่ะ <laughs> ไฟแดงจี้ตูดไฟแดงจี้ตูด ยังไงยังไง ไม่โดนสักทีเลยช็อตไฟมันแหละ ว่าจะช็อตมันติดสักขั้น2นะจะได้หาตัวง่ายๆหน่อย ช็อต ช็อต ไม่ถึง ช็อตอีกหนึ่งทีเน่ไม่ถึงอีกแล้วงั้นก็ไปซะ คนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายของเราในวันนี้มาดูกันสิว่าเขาจะจุกได้นานสักเท่าไหร่ติดขั้น3ไม่ยอมแก้ด้วย ไงเล่าไปไหนแล้ว เอาวิ่งไป วิ่งไปให้ไกลเท่าที่เจ้าจะทำได้ยังไงแล้วปั๊บ เรียบร้อยครับผม survivor เขาก็ปั่นไปได้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะฮะเราก็เก็บ4ไปด้วยความสวยงามอร่ามแท้แลตำลึง ตำลึงมาทำไมต้มจืดไงแล้วเรียบร้อยนู่นไงร่างปลอม ติดขั้น2แล้วนะฮะ เราจะเห็นร่างปลอมบอกตำแหน่งด้วย ไปครับ ยอมละตีนี้ <laughs> เจอความเก่งของ The Doctor เข้าไป ถึงกับยอมกันเลยทีเดียวนะฮะไม่คงไม่ค้านไม่อะไรเลย ปั๊บ โอเค เดินหาหลุมนิดนึงฮะเผื่อเจอ หลุมน่าจะเปิดแล้วนะ อยู่ข้างบ้านใหญ่ นั่นไงอยู่ข้างบ้านใหญ่จริงด้วยนะครับมันชอบเกิดตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผมปิดหลุม250แต้มแถมในวันนี้นี่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูแต้มกันเลยดีกว่านะครับน่าจะไม่เยอะหรอก เพราะว่าเกมเร็วมากโอ้โหได้ 20,000 <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่นะครับไปแล้วบ๊ายบา
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ย
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece.